ครับสวัสดี พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับพี่นานานะครับ ก็ ฮอดขวบเก่าแล้วนะครับ วนมาอีกแล้วสำหรับฤดูการสั่นตอกของปีนี้นะครับ สำบายดีพี่น้องสปป.ทั้งลาวนะครับ ปีนี้ ท่านผู้ใดสนใจตอกก็ลองทักมาเบิ่งครับ ลองมาพูดคุยกันเบิ่ง ปีนี้ส่งข้ามลาวได้แล้วครับ <laughs> แล้วก็ กัมพูชายังคุยกันบ่ทันได้รู้เรื่องแต่ว่าก็ มีพี่คนหนึ่งนะครับ ทักเข้ามาถามแต่ต้องใช้แปลภาษา ซอยนะครับ วันนี้ก็สิมาเว้าฮอด การเหลาตอก นะครับในส่วนของตอกเนื้อ ก็มีหลายคนทักมาถามเทิง Facebook แล้วก็เทิง TikTok นะครับมา วิธีการเฮ็ดตอกวิธี โน่นนี่นั่นเฮ็ดจั่งใดแหน่นะครับ วันนี้ก็สิมาเว้า ถึงตอกเนื้อก่อนนะครับ ก็คือการเหลาตอกเนื้อแล้วก็ข้อดีข้อเสียวิธีการเหลาเทคนิคการเหลา ในส่วนของตอกเนื้อนะครับ อันนี้ก็ เหลาไว้แล้วนะครับส่วนหนึ่งวันนี้ก็สิส่ง2คู่นะครับ เป็นอ้ายที่มา กู้มันให้นะครับ แล้วก็อ้ายหนึ่งไปขอไม้เพิ่น ขอซื้อไม้เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเงินนำแต่ว่าเพิ่นขอตอกคู่หนึ่งครับก็เลยได้เฮ็ดแล้วก็มีโอกาสได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งคลิปนี้ครับไปเบิ่งวิธีการเหลากันเลยครับ ก็ขอ เริ่มตั้งแต่ที่แรกเลยนะครับก็คือมันจะเป็นไม้ไผ่เนาะเราสิเอา ไม้ไผ่อิหยังก็ขึ้นอยู่ที่ความต้องการของเราสำหรับ ที่เฮ็ดตอกนะครับ ในส่วนของผมก็คือผมสิเน้นไปทาง ไม้ไผ่ตรง ไม้ด้ามขวาน แล้วก็ไม้ไล่นะครับ ไผ่บ้านหรือว่าไผ่สีสุกเนี่ยก็ดีคือกันแต่ว่า ผมยังบ่ทันได้เจอกอที่มันใช่นะครับ ผู้เฒ่าเก่าโบราณที่เขาเจ้า สานไส้สานของมันเพิ่นสิมีไม้ เฉพาะกอเพิ่นแล้วก็เพิ่นสิรู้ว่ากอใดเป็นจั่งใด ไม้มันสิเป็น นำกอนำลำนำนะครับ เราก็สิตัดไม้ไผ่มาตาม ความต้องการเราบางท่านก็สิเอา40เซนมันง่ายต่อการเฮ็ดอาจสิ43หรือ45ก็แล้วแต่มักนะครับ ส่วนของผมใน สเกลที่ผมมักก็คือ40 37ถึง40เซนนะครับพอดีพองามพอเหมาะ37พกง่ายเบามือสั่นง่ายนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างกัน อันนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ 37 เซนนะครับ สั้นง่าย เบามือ อันนี้ 40 เซน ก็ดีไปอีกแบบนะครับ สเกลในการวางตำแหน่ง หรือว่าตำแหน่งการวางไอ้ตัวมัดแต่ละชั้นเนี่ย มันสิคำนวณง่ายนะครับ เอาได้ไม้ไผ่มา ตัดความยาวตามที่ต้องการ ขูดเปลือกออกนะครับ ขูดกาบมันออก ขูด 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 ขูดออก แล้วก็มาผ่า ผ่า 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 เอามีดผ่านะ ผ่าได้นั่น ได้ตามที่จำนวนต้องการแล้วนะครับ สำหรับผมที่เอิ้นตอกเนื้อก็คือ สิติดติวข้างนำนะครับ อันนี้เป็นไม้เนาะ เฮาผ่ามาแล้ว ส่วนนอก รอบนอกเนี่ย เขาเอิ้นติว ติวไม้นะครับ แล้วทีนี้ตอกเนื้อบางท่านเพิ่นสิจักลายเป๋อ ลายเป๋อก็คือจักลายติว เอาแต่ติว อยากได้ 3 มิลก็วัดจากขอบนี้มาหานี่ 3 มิล อยากได้ 5 มิล วัดจากขอบนี้มานี่ 5 มิล หรือว่ากาเอา หรือสิวัดปากกามาร์กๆ ขีดก็ได้ครับ ตอกติว ไต้ติวก็คือวิธีการจักคือจักลายเป๋อ เฮาก็ผ่าลงมาจั่งซี้เนาะ ผ่า เอามีดผ่า ผ่า แล้วก็จักลงมาเป็นติว ตอกติวนี่คือตอกติว ตอกไต้ติวก็ผ่าไต้ติวลงมา ตอกเนื้อเพิ่นก็ผ่าไต้ติวลงมาอีกนะครับ ข้อดีคือตอกติวคือมันทนหมอก ไต้ติวก็ทนหมอกแก่อีกระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิมาเว้าเรื่องตอกเนื้อครับ หรือว่าติวข้างที่ผมเฮ็ดขาย เมื่อเฮาผ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็มันก็สิได้อยู่ลักษณะนี้ ประมาณนี้นะครับ เฮาก็สิมาทำการเหลา ทำการจัดองค์ทรงเครื่องแต่งมันนะครับ ข้อดีของตอกเนื้อแบบนี้หรือติวข้างที่ผมเฮ็ดขายนะครับ ก็คือมันสิได้ทั้งติว ได้ทั้งไต้ติว แล้วก็เนื้อนะครับ แต่ผมเอิ้นตอกเนื้อเพราะว่าเนื้อมันหลายกว่านะครับ การเหลาของผมครับก็คือผมสิแต่งท้องมันไว้ แล้วก็สิมาแต่งอีกทีหนึ่ง แต่ว่าสิบ่เหลาเอาขนาดพอดีเลย สมมุติว่าผมสิเอาใบ 3 มิล ผมสิบ่วัด 3 มิล หรือว่ากา 3 มิลเอาเลย ผมสิกาไป 4 มิล หรือว่าถึง 4 ถึง 5 มิลกว่าเลยนะครับ แต่คัน 5 มิลผมก็สิเพิ่มทบขึ้นไปนะครับ การเหลา มีดก็ต้องคม แล้วก็วิธีการเหลาผมสิลบสี่มุมนี่ก่อน สังเกตเบิ่งขี้ ขี้ไม้ที่ผมเหลาออกนะครับ ผมสิลบสี่มุมก่อนเพื่อหยัง เพื่อป้องกันการบาดมือของตัวเอง เพราะว่าช่วงที่เราเหลาทีแรกเราสิบ่กดมือแรงนะครับ แล้วก็มันสิเซฟมือเรา บางท่านบางคนเพิ่นก็สิใช้แนวรองมือนะครับก็ดีคือกันนะครับ แต่สำหรับผมผมว่าผมเคียงผมเลยบ่เฮ็ดนะครับ มันก็ยังหนาอยู่นะเราลบสี่มุมแล้วสี่มุม มุมสี่ทางนี่เราพลิกหา แล้วก็สิขูดปรับผิวหน้าเต็มเลยนะครับนี่ สังเกตเบิ่งขี้ตอกขี้ไม้ตอกที่มันออก ครับ อันนี้เป็นทางหัวมันเนาะหัวกับท้ายอย่าสลับกันเด็ดขาด อันนี้ทางท้ายทางท้ายเฮ็ดคือกัน ลบสี่มุมก่อน สังเกตเบิ่งขี้มันสิออกหน่อยๆนี่ แต่ก็บ่แม่นลบว่าสิเฮ็ดคือจั่งเม็ดแตงเลยนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปสิพามาเว้าเรื่องเม็ดแตงแล้วก็ตอกติวเป็นลำดับต่อไป มาได้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอาพักไว้ แต่ว่าคลิปนี้สาธิตเทีเดียวไปเลยนะครับ เอาที่พักไว้เป็นจำนวนหนึ่งนะครับ หลังจากนั้น ที่เราอันนี้สมมุติว่าที่ผมมัน เหลาไว้ว่างั้นเนาะบัดนี้ก็สิมา เราเหลาแล้วแล้วเราสิมาขูดนะครับ อันนี้สาธิตการขูด อันนี้สิเป็นวิธีการขูดตอกแบบโบราณนะครับ ผู้เฒ่าเก่าโบราณเพิ่นสิใช้ผ้ากับมีดแต่มีดคมๆ ถ้าอยากให้ดีผมแนะนำเป็นมีดเหลากับมีดขูดคนละมีด มันสิงามกว่ากัน ถ้าเอามีดขูดกับมีดเหลามาใส่นำกันได้ แต่ว่าคมมันเหลาไปเหลามา มันสิ เหลายากนะครับ ก็สิหาผ้ามารองหรือว่าเป็นผ้ายีนแนะนำเป็นผ้ายีนหรือว่าหนัง หรือว่าผ้าที่มันหนาๆนะครับ เราก็วางลงไปจับ มีดประกบ ฉากกับเส้นตอก ขูด ขูดเปลี่ยนทาง ขูดได้แล้วสิเอาบางเอาหนาส่ำใดให้เราสั่นเบิ่ง นี่อันนี้ยังหนาอยู่ สลับหัวสลับท้าย สลับ หน้าสลับหลังไปนะครับ อันนี้เป็นหัว อันนี้ลายหัว อันนี้ลายท้ายเราสิขูด ทางด้ามจับหรือว่าทางท้ายให้มันลงบางเล็กน้อย ให้มันหนักกลางหัว เพราะว่า เวลาเราสั่นเวลาที่มันถูกหมอก เวลาที่เราไปออกงานนะ นี่ถ้ามันอ่อนเราก็จัดแต่งมัน มันงอ ทางนี้มันบาง ข้อดีของตอกบางคือเสียงดี เสียงม่วน เสียงไพเราะ นะครับ ข้อเสียคือ มันกินหมอกเร็ว กินหมอกคือหยังกินหมอกคือมันอมความชื้น มันรับความชื้นเข้าไป คันนึกภาพบ่ออกให้นึกถึงตอก มัดกล้า ตอก มัดข้าวตอกมัดข้าวต้มนะครับ เพิ่นเป็นหยังคือจักบางๆ คือจักอ่อนๆ ก็คือเพื่อสิให้ มันบางแล้วก็น้ำซึมเข้าไวแล้วเกิดความยืดหยุ่นนะครับ ตอกพวกนี้ยืดหยุ่นได้นะครับเนี่ย เนี่ยจากกกมาหานี่ บางอ่อนนะครับ ยืดหยุ่นได้นะครับเมื่อมันถืกความชื้น แล้ว เสียงมันสิเพี้ยนนะครับแต่ว่าจากกลางมานี่ แข็งเป๊ก แข็งในระดับหนึ่งถ้าเทียบกับ ตรงกลางมาหาท้ายนะครับ แต่ก็สามารถดัดได้ แล้วก็การใช้ตอกหนึ่งถนอม นะครับใส่ทนบ่ทนขึ้นอยู่กับคนถนอมบ่ถนอมอีก บ่เราใส่สมบุกสมบันเฮ็ดเหี่ยมือเฮ็ดตก ทั่วใส่แล้วบ่ตาก อันนี้ก็เฮ็ดให้ ตอกสันหนูของเรา ลดอายุการใช้งานมันลงมาอีกนะครับเราใส่ มาแล้วปุ๊บตากแดดจัดแล้วก็เก็บไว้ในที่ที่บ่ชื้นนะครับ แล้วก็มี เคสหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นหลายเคสอยู่ก็ได้ที่ยังบ่ทันได้รู้นะครับ มี น้าท่านหนึ่งเพิ่นสั่งตอกไว้ผมนะครับผมจะแพ็คท่อ PVC ให้ เราก็ว่าเราสั่นแล้ว เมื่อฤดูกาลเราบ่ตากใส่ท่อกลับไว้เสี่ยงไว้หัวนอนอย่างดีเสี่ยงไว้ห้องนอนอย่างดี ฮอดปีรุ่นมาสิมา สั่นนะครับไอยาเลย เชื้อราเต็มนะครับอย่าลืมว่าไม้ธรรมชาติของมันมันเป็นเชื้อราอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการสลายตัวตามธรรมชาติของมันองค์ประกอบของมันคือเชื้อราแล้วก็ความชื้น กับเชื้อรานะครับคือสิ่งที่มัน เป็นของที่บ่ เข้ากันนะครับ เหลา จักเหลาขูดนะครับ แล้ววันนี้วิธีการเข้าวิธีการมัดนะครับมันมีหลายรูปแบบ อันนี้ที่เป็นตอกสองชั้น นะครับเราอยากได้จักใบเราก็ กำหนดแกนมันขึ้นมาที่ผมใส่อยู่ก็จะเป็นแกน5มิลแกน6มิลนะครับ ถ้าเป็น7มิลมันสิใหญ่เกินไปนะครับมันนี่เกือบส่ำนิ้วโป้งมือเรามันใหญ่นะครับ สำหรับผมนะครับมันใหญ่เถอะทะเกินไปนะครับอยู่ที่5ถึง6มิลนี่กำลังพอดีนะครับ จับซ้ำนี่ คู่นี้ก็เป็นคู่ที่ผมใส่อยู่ประจำนะครับอันนี้เป็นตอกติวนะครับสังเกตเบิ่งตอกติวผมจะเป็นจังซี่ แต่ว่าคลิปนี้ยังไม่ทันได้บอกตอกติวอันนี้โฆษณาไปก่อนตอกติวเป็นจังซี่นะครับ ผู้ใดรู้ เสยไว้หรือว่าคันผู้ใดรู้ก็เลี้ยวไปนะครับเป็นหยังตอกติวคือเป็นจังซี่นะครับ อันนี้เป็นตอกเนื้อนะครับตอกเนื้อก็เป็นจังซี่ อันนี้สูตร3บ่ต้องสั่นแห้งครับ แต่ว่าคลิปเก่าๆที่ผมบอกว่าให้สั่นแห้งก็คือสั่นเรียกหนูนะครับสั่นเคาะ อันนี้เคาะเรียกหนู แต่ช่วงนี้สั่นส่ำนี้พอ นะครับผมนี่ตอกเนื้อนะครับ ความโตก็ประมาณนิ้วชี้พอดีนะครับใหญ่กว่านี้มันก็ ดีอยู่แต่สำหรับคนมักใหญ่นะครับแต่สำหรับผมมักประมาณส่ำนี้นะครับ อันนี้อยู่37เซนนะครับกำลังพอดีพองาม ส่วนอันนี้40เซน เห็นบ่ นี่ต่างกัน3เซนนะครับ สำหรับพกพานะครับเหน็บใส่กระเป๋าหลัง อันนี้ก็ต้องใส่ถุงผ้าได้จักหน่อย นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆนะครับที่สั่งจองต่อกันเข้ามานะครับในส่วนของปีนี้ก็เริ่มรับออเดอร์แล้วนะครับ ส่วนตอกเข้มนะครับขออนุญาต รับอยู่แต่ว่าสงวนสิทธิ์เป็น ลูกค้าที่สั่งนำผมก่อนนะครับผมสิเฮ็ดให้ก่อน นะครับผู้ใด อยากเคลมเจ้าอื่นก็ผม ก็บอกอยู่แล้วครับว่าให้ทักไปหาเจ้าของตอกเพิ่นก่อนนะครับแนวหมู่นี้มันก็ต้องเคารพ วิชาชีพในการทำมาหากินของเพิ่นนำนะครับมันเป็นสูตรของเพิ่นเฮาสิไป แกะไปล่วงละเมิดล่วงล้ำเพิ่นบ่ได้นะครับ เพราะว่าสูตรของเพิ่นเพิ่นก็คิดมาแล้วสูตรของผมผมก็คิดมาแล้วนะครับถามว่าสั่นได้หนูคือกันบ่สั่นจั่งใดก็ได้หนูหมดครับเข้าตอกสูตรใดก็ได้หนูคือกันหมดนะครับมันขึ้นอยู่กับคนสั่นนะ ส่วนตอกนี่มันขึ้นอยู่กับความพิถีพิถันความใส่ใจของเฮาเฮาสิขูดเฮาสิเหลาจั่งใดนะครับ มันเป็นเทคนิคของไผของมันนะครับ ตอกเข้มตอนนี้ยังรับอยู่นะครับ แต่ว่าขอเป็นลูกค้าเก่าก่อนนะครับทักมาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็ทั้ง Facebook ทั้ง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำคันมีประโยชน์ก็ สามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็ เฮ็ดเป็น แนวทางของเจ้าของได้นะครับ สิ่งของพวกนี้นะครับมันก็ เป็นเครื่อง สิว่าจั่งใดล่ะสิ่งของพวกนี้มันเป็น แนวที่เราสามารถเฮ็ดได้ด้วยตนเองนะครับแต่คันเฮ็ดบ่ได้ ทักแชทมาครับผมก็มีขายคือกัน <laughs> นะครับขายของอีกแล้วนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สิรอขูดอีกหน่อยมันอยากแข็งอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สิไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้าๆที่ติดตามรับชมครับผม